ทั้งองค์แล้วก็
จะตั้งไว้
มีลายเซ็นมีชื่ออยู่ข้างล่างหมดเลยเห็นไหมชื่อแล้วก็หมายเลข ยันหลวงปู่ทองแท้นะฮะ จะพูด
มาสัมภาษณ์ไม่ทัน สัมภาษณ์ไม่ทัน ภารกิจ
ร้องขอร้องขอ
แต่ว่าจะหมดแล้ว อาหารจะหมดแล้ว
ใจเย็นๆค่อยๆกิน หญ้าก็จะหมดแล้วค่อยๆกิน
ให้ขึ้นใหม่
เล่นโซ่อีกแล้วเล่นโซ่อีกแล้ว
มันต้องขึ้นใหม่ขอลงนะขอลงก่อนเนาะแล้วขึ้นใหม่ค่ะ มันจะได้แจ้งเตือน ไอ้ เอ้ย ยืนเก๊กรอๆเนาะยืนเก๊กรอๆนะพ่อเอก ยืนเก๊กรอๆ ถ่ายรูปสิหล่อๆก็ทุกครั้งไม่เคยได้สักครั้งเลย
กินหญ้ากินหญ้า
พอพิมพ์ไม่ตื่นเต้นต้องพิมพ์นี้เนาะพ่อเอกได้ลูกสาวคนแรก
พระเอกมีลูกสาวแล้ว
เออ พ่อเอก ทำไม
หนูนี่แหละบอกเขา อยากได้ก็ขึ้นไปเอาดิพี่อ้วยเหรอเอาเก้าอี้ไปดิ อุ้ยต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วแบบเนี้ย ต้องเอาแล้วแหละ
พ่อพายมีลูกสาวแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้น
บอกอยู่หลายวัน แล้วเนี่ยอุตส่าห์ไม่บอกใครเนี่ย
อะไร
ฝน เออ
มี200หรอ
200ซื้อกล้วย ซื้อกล้วยไปแล้ว สิทธิพิเศษไง แต่ต้องปีนเอานะ <chuckles> เสี่ยงนิดนึง ประตูสูงไว้ขึ้นเก้าอี้ก็ยืนถึงแล้วแล้วเขาขึ้นเก้าอี้ได้กับมาหอดเว้ย
โอ้มีของก่อย
อือหือ
ของใครมั่ง
สีแตกต่างกันมากเลย
ของ
มันเงียบปิดคือบ่มีคน
กล้องใครมั่งเนี่ย
บอถ่ายคลิป
ของใครมั่ง
ของหนู ของจาน นี่ไง ตั้งไว้แต่เช้าเลย
ไปได้มาแล้ว
อะไร กินกล้วย ไม่เอาสับปะรดมั่งถ่ายเมื่อวานกินสับปะรดไปเนาะตดปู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 ด
อุ้ยกินฮอดจุก อยากจัด ใบสดอยู่ไง จุกมันยาว หวาน
นั่นแหละเมื่อวานเนาะเย็นนะที่เราทำต้มๆมันเอาน้องเนี่ย
แค่ตักเขาใส่จานเท่านั้นแหละ
ตด
อดอีก
ปูดปูดเลย
อดอีก
ตักข้าว
มากี่คน
สองคน แล้วก็น่าจะติดป้ายไม่หน่อยแล้ว วัดใต้ดิน
เลย มาทางพี่
จักรู้ไปทางถูก
วันนี้เขามีงานอะไรเนี่ยแต่งเหรอ
ตรงนั้น
นู่นนู่น
แต่งบ้านไหน
ไอ พี่สุมาลีบอกว่าเพื่อนจะมา
งานแต่ง
งานแต่งบ้านนี้นี่แหละค่ะร้านของ
เขา มีโต๊ะเสิร์ฟให้พวกเราไหม
เดี๋ยวเราก็ถือซองไปเลย
เพื่อนเจ้าบ่าวค่ะ
เออ เออเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวค่ะ
ไปถึงงานบวชครับ
เออ
แต่พอได้อยู่เด้สุดกับสีคล้ายๆกันเลยอยู่เด้ <laughs> ไปงานแต่ง
นะเออเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวค่ะ
อืม ถ้างานอื่นไปแล้วใส่ชมพูไปนี่ติ <laughs> แป๊วไปเลย
อืม
<laughs> ชมพู
เป็นเพื่อนกับเจ้าบ่าว
แดงไปเลยชมพูไปเลย
เจ้าบ่าวเดินลงมาบอกใครครับ <laughs>
<laughs> เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึง
ใครครับ อืม แหมจริงๆจัดตรงนี้นะเชิญเนาะใกล้ๆเออเชิญนะคะ
ขาหมูใส่ถุงกลับบ้าน <laughs> ปลานึ่งกับขาหมู
เน้นขาหมูอย่างเดียว แน่แน่
อะไรพ่อเอก
แน่แน่แน่
อีหยางเป็นอีหยางเนาะ สวัสดีจ้าเข้ามาทักทาย
เอ้าบ่มันแกเคยมาอยู่
เคยมั้ง คิดถึงเว้ยนัวมันนะเคยดอกเคยแกจะหลงสิ
เหมือนเคยเห็น
เจ๊นกมีโฆษณาแล้วนะจะดูโฆษณาให้นะคะ
โอ้ย อยู่ในสระบุรีนี่หรือเปล่าเนี่ย
มีโฆษณาให้แล้วอ๋อ
เหมือนแม่ค้าอยู่ข้างในสระบุรีนี่เลย เดี๋ยวต้องลองถามแล้วอะไรคะ
อันนี้กล้วยใช่ไหม
คุ้นมากเลยนะ
ก็ต้องนั่นคือตัวบ้าน
อืม
สวัสดีจ้า พี่อาริยา สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่อาริยาด้วยจ้า แล้วก็พี่
แค่กด
แล้วลง
ผูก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  คืออะไรผูกผูก อารมณ์ขันดีเลย หัวหน้าเราเนี่ยอารมณ์ขันดี มันคืออะไร
อย่าไปโคงอย่าไปเครียด คิดซะว่ามันเป็นนุ่นมันก็จะเบาเอง เหล็กมันไม่หนักคิดซะว่าเป็นนุ่น ตอนนั้นเดี๋ยวให้เหล้าขาวหนึ่งขวด โอเคไหม อย่าไปโคงอย่าไปเครียด วิตอนนั้นแกทำอะไรมันน่ะฮะ
ของเขาถึงของเขาเขาหวงเขาอยู่นะ ตัวเล็กๆอยู่นะ
ดังๆพูดเรื่อยๆ ขายกล้วยให้พ่อเอกจ้า
ขายกล้วยให้พ่อเอกจ้า
กล้วยสวยๆจ้า
แล้ว ไอ้คนนี้ออกก่อน ไม่ใช่แล้วใครอยู่ ที่จะเอา